กองทัพอากาศไทยถือเป็นหนึ่งในกองทัพที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเครื่องบินขับไล่และฝึกนักบินรบมาอย่างต่อเนื่อง โดยหนึ่งในเครื่องบินที่มีบทบาทยาวนานและสำคัญต่อการสร้างกำลังพลด้านการบิน คือเครื่องบินขับไล่ฝึกแบบ 2 ที่นั่ง F-5F Tiger II Trainer ซึ่งจัดอยู่ในตระกูล Northrop F5 ที่มีชื่อเสียงระดับโลก F-5F เป็นรุ่นที่ออกแบบมาเพื่อให้ทำหน้าที่ทั้งการฝึกนักบินและสามารถเข้าร่วมการรบได้จริง จึงนับเป็นเครื่องบินที่มีความยืดหยุ่นสูง ตอบโจทย์กองทัพที่ต้องการความคุ้มค่าและความสามารถรอบด้าน ตั้งแต่เริ่มเข้าประจำการในกองทัพอากาศไทย เครื่องบินรุ่นนี้ก็ทำหน้าที่เป็นเสาหลักในการฝึกและเสริมประสบการณ์นักบินขับไล่รุ่นใหม่ก่อนจะก้าวไปสู่การประจำการในเครื่องบินที่ทันสมัยยิ่งขึ้น F-5F Tiger II นั้นพัฒนามาจาก F-5E ที่เป็นรุ่นขับไล่แบบที่นั่งเดียว โดย Northrop ได้ออกแบบให้มีห้องนักบิน2ที่นั่งเพื่อรองรับภารกิจฝึกการบินรบจริง ห้องนักบินด้านหน้าจะเป็นตำแหน่งของนักบินหลัก ส่วนห้องนักบินด้านหลังใช้สำหรับครูการบินหรือผู้ฝึกสอนที่สามารถควบคุมระบบต่างๆของเครื่องได้เหมือนกันทุกประการ การออกแบบนี้ช่วยให้นักบินฝึกสามารถเรียนรู้การควบคุมเครื่องในสถานการณ์จริงและได้รับคำแนะนำแบบเรียลไทม์จากครูการบิน ข้อได้เปรียบนี้ทำให้ F-5F กลายเป็นเครื่องบินฝึกขับไล่ที่มีประสิทธิภาพและได้รับความนิยมในหลายประเทศ รวมถึงกองทัพอากาศไทยที่เลือกใช้เพื่อสร้างกำลังพลด้านการบินรบในระยะยาว F-5F Tiger II Trainer มีโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตคู่แบบ General Electric J85GE21 ให้แรงขับเพียงพอที่จะทำให้เครื่องบินมีความเร็วสูงสุดใกล้แมท 1.6 ที่ระดับความสูงปฏิบัติการขีดความสามารถนี้ช่วยให้นักบินสามารถเรียนรู้การควบคุมเครื่องบินที่บินได้ในระดับความเร็วเหนือเสียง และได้สัมผัสกับสภาวะการรบทางอากาศที่ใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่หลักรุ่นใหม่ๆ ถึงแม้ว่า F-5F จะถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจฝึกเป็นหลัก แต่ก็ยังคงติดตั้งระบบอาวุธและสามารถบรรทุกจรวดอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้นและระเบิดอเนกประสงค์ได้ทำให้มันสามารถเข้าร่วมปฏิบัติการทางยุทธวิธีได้เมื่อจำเป็น กองทัพอากาศไทยได้รับเครื่องบิน F-5F เข้ามาประจำการควบคู่กับ F-5E ในช่วงที่ประเทศไทยต้องการเสริมศักยภาพการป้องกันน่านฟ้าและพัฒนาขีดความสามารถของนักบินขับไล่ การมีเครื่องบินฝึกสองที่นั่งเช่น F-5F จึงเป็นสิ่งสำคัญเพราะมันทำให้นักบินที่จบการศึกษาจากเครื่องบินฝึกพื้นฐานสามารถต่อยอดการเรียนรู้สู่การบินขับไล่จริงที่ซับซ้อนมากขึ้น โดยมีครูการบินประกบในทุกขั้นตอน สิ่งนี้ช่วยลดความเสี่ยงในการฝึกและเพิ่มความมั่นใจให้นักบินรุ่นใหม่ ก่อนที่พวกเขาจะได้ขึ้นบินเดี่ยวในเครื่อง F-5E หรือย้ายไปสู่เครื่องบินรุ่นที่ทันสมัยกว่าที่กองทัพจัดหาเข้ามาในภายหลัง เช่น F-16 Fighting Falcon หรือ JAS-39 Gripen ในด้านอาวุธและระบบ F-5F Tiger II สามารถติดตั้งปืนใหญ่อากาศ M39 ขนาด 20 มิลลิเมตรจำนวน 2 กระบอกรวมถึงมีจุดแขวนอาวุธใต้ปีกและใต้ลำตัวรวม 7 ตำแหน่งที่สามารถบรรทุกจรวด M-9 Sidewinder จรวดอากาศสู่พื้น AGM หรือระเบิดธรรมดาและระเบิดนำวิถีทำให้เครื่องบินลำนี้ถึงแม้จะถูกใช้ในภารกิจฝึกเป็นหลักแต่ก็ยังคงมีบทบาทในภารกิจโจมตีสนับสนุนทางอากาศระยะใกล้หรือป้องกันภัยทางอากาศขั้นต้นได้ ความสามารถนี้ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กองทัพอากาศไทยในการใช้เครื่องบินอย่างคุ้มค่าที่สุด ในแง่การบินจริง F-5F มักถูกนำมาใช้ฝึกการรบทางอากาศทั้งแบบ1ต่อ1และการรบแบบกลุ่ม การฝึกเช่นนี้จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการเตรียมความพร้อมของนักบินขับไล่เนื่องจากช่วยให้พวกเขาคุ้นเคยกับการเคลื่อนไหวในอากาศ การใช้กลยุทธ์การเข้าต่อสู้และการหลีกเลี่ยงการถูกโจมตีครูการบินที่นั่งอยู่ด้านหลังสามารถให้คำแนะนำทันทีหรือแม้กระทั่งยึดการควบคุมหากจำเป็น ปัจจัยนี้ทำให้การฝึกใน F-5F มีความปลอดภัยสูงและเป็นการปูพื้นฐานที่แข็งแกร่งให้นักบินก่อนเข้าสู่สถานการณ์จริง อีกประเด็นสำคัญคือบทบาทของ F-5F ในการเชื่อมโยงระหว่างการฝึกขั้นต้นและการปฏิบัติการจริง เมื่อนักบินผ่านการฝึกใน F-5F พวกเขาจะพร้อมย้ายไปประจำการในเครื่องบินที่ซับซ้อนมากขึ้น เช่น F-16 หรือ JAS-39 Gripen ซึ่งมาพร้อมกับระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่และขีดความสามารถรบขั้นสูง การมี F-5F เป็นก้าวกลางช่วยทำให้การเปลี่ยนผ่านเป็นไปอย่างราบรื่นและมั่นใจมากขึ้น เพราะนักบินได้สัมผัสการบินในเครื่องขับไล่แท้จริงมาแล้ว กองทัพอากาศไทยยังได้พัฒนาการปรับปรุง F-5F ให้ทันสมัยอยู่เสมอโดยในโครงการ F5TH Super Tigris มีการอัปเกรดระบบเรดาร์ระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ทำให้เครื่องบิน F5 ทั้งรุ่น E และ F ยังคงสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้แม้จะอยู่ในยุคที่มีเทคโนโลยีทันสมัยกว่า การปรับปรุงนี้ทำให้ F-5F ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินฝึกแต่ยังคงมีศักยภาพในการรบขั้นพื้นฐานและสามารถบูรณาการเข้ากับระบบของกองทัพอากาศไทยในปัจจุบัน เมื่อมองในภาพรวม F-5F Tiger II Trainer จึงไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินสองที่นั่งสำหรับฝึกบิน แต่ยังเป็นเครื่องมือที่สร้างนักบินขับไล่ที่มีคุณภาพ และช่วยให้กองทัพไทยมีขีดความสามารถในการป้องกันประเทศอย่างต่อเนื่อง บทบาทของมันแม้จะถูกแทนที่ด้วยเครื่องบินรุ่นใหม่ในหลายภารกิจ แต่ความสำคัญในการฝึกและการสร้างบุคลากรยังคงอยู่และยากจะลบเลือน ราคาของ F-5F ในช่วงยุคการผลิตอยู่ที่ประมาณ 2.1 ล้านเหรียญสหรัฐต่อเครื่อง แต่เมื่อนำมาประกอบกับการปรับปรุงและการดูแลรักษาตลอดอายุการใช้งาน ค่าใช้จ่ายที่แท้จริงจะสูงกว่านี้ อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับความคุ้มค่าที่กองทัพไทยได้รับ ทั้งในด้านการฝึกการรบและการสร้างบุคลากร การลงทุนใน F-5F ถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก และเป็นหนึ่งในรากฐานขององค์การพัฒนากองทัพอากาศไทยยุคใหม่